โอเคกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับผม TAIJO GAMER กับคลิปแรกของช่องผม คลิปนี้จะเป็นการ แนะนำช่องว่ามันจะเกิดอะไรกับช่องของผมบ้างนะครับ ส่วนจะเกิดอะไรขึ้นก็ เดี๋ยวผมจะบอกกันณที่นี้เลยนะครับ ช่องของผมนั้นจะทำคลิปเกี่ยวกับ Minecraft แล้วก็ ผมจะสอนใช้ command หรือคำสั่งต่างๆ ในช่องนี้จะเป็น command จะถูกเขียนไว้ว่า Minecraft Command The Series นั่นเอง ส่วนใครที่อยากรู้วิธีการใช้คำสั่งต่างๆ ก็สามารถมาดูกันได้ในช่องผมนะครับผม แล้วก็ คลิปนี้มันน่าจะจบแค่นี้แหละ ผมก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็ผมชื่อไทโจนะครับ ก็ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ ช่องของผมด้วยครับ ไม่งั้น creeper หลังผมมันได้ฆ่าผมแน่เลย
เจ้า creeper